สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงของท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะนะคะ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไร เริ่มต้นจากคนที่มีคู่ก่อนนะคะ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดค่ะ เป็นพลังงานที่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ หากได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจก็อย่าเพิ่งนำไปตัดสินอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานโดยรวมนั่นเอง ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลยคนเดียวไม่ข้องเกี่ยวกับใคร แนะนำให้แอด ไลน์ ไอ ดี ที่ทิ้งไว้ตรง description อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนั่นเองก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ช่องของเราเป็นประจำนะคะ ลิปสติกซาริก้า ลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วนะคะ ซาริก้าหรือชื่อไทยว่าลิปสติกสาริกานั่นเองนะคะ มีทั้งหมด สามสี สามแท่งค่ะนะคะ แท่งนี้เรียกว่าสาริกาสั่งงาน แท่งนี้เรียกว่าสาริกาสั่งเงิน และแท่งนี้เรียกว่าสาริกาสั่งรักนะคะ อยากจะสั่งเรื่องไหนให้ได้ดั่งใจนะคะ ก็ใช้เรื่องนั้นๆ หรือใช้แท่งนั้นๆ ก่อนใช้ต้องมีการสวดมนต์ด้วยนะคะ สวดมนต์บทคาถา ซึ่งคาถาประจำของสาริกาแต่ละแท่ง มีให้นะคะ อยู่ใน ไลน์ Official ของสาริกานั่นเองนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูขั้นตอนในเรื่องของการจัดสร้างและการบวงสรวงรวมไปถึงบทสวดมนต์ได้ และวิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ใน ไลน์ Official ได้เลยนะคะ เซตนี้เรียกว่าเซตสาริกาต้องมนต์ค่ะ ราคาเซตละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณซื้อแท่งเดี่ยวจะอยู่ที่แท่งละ สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ มาถึงเพื่อนๆวันศุกร์นะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่พลังงานความรักของคุณในเดือนมิถุนายนนี้เป็นเช่นไร เรามาดูกันนะคะ ไพ่ The Moon ขึ้นมาเป็นใบแรก คุณน่าจะมีความเครียดอะไรบางอย่าง คุณน่าจะมีความกังวลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ส่งผลในแง่ของการเงินนะคะ การรอคอยอะไรบางอย่าง อืม และสุดท้ายเป็นไพ่ Hermit ค่ะนะคะ เรียกได้ว่าเพื่อนๆชาววันศุกร์นะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ คุณมีความวิตกกังวล มีความ อึดอัดในบางเรื่องบางราวนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเบื่อหน่ายรอคอยในบางสิ่ง อาจจะรอคอยในด้านของการเงินก็ได้ เพื่อทำให้ ทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนไปทิศทางที่ดี ดูเหมือนว่าคุณจะอยู่ใน safe zone นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องใช้เวลากับตัวเองมากหน่อย หรืออาจจะอยู่แบบนิ่งๆสันโดษไม่ค่อยที่จะเข้าสังคมสักเท่าไหร่ อาจจะด้วยปัญหาในด้านของสภาวะการเงิน มันทำให้คุณต้องแปล ปลีกตัวแยกออกมานะคะ คุณรอคอยเมื่อไหร่ความมั่นคงทางด้านการเงินจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าพูดถึงในด้านของความรักเนี่ย มันก็ยังเป็นความรักที่เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างนิ่งเฉยต่อกันก็เป็นได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันบ้าง แต่เฉพาะเรื่องราวที่สำคัญสำคัญเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยทำให้คุณบรรยากาศความรักหรือความสุขในช่วงเดือนนี้มันดูซบเซาไปนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะคะ อ่ะมาดูซิว่าแล้วคู่ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ คู่ของชาววันศุกร์เป็นเช่นไร พลังงานความรัก สี่เหรียญ สิบดาบ Temperance ค่ะ Queen of Wands ค่ะ และ Seven of Wands ค่ะนะคะ อืม ก็มีความรู้สึกอึดอัดไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องของสภาวะการเงิน อืม นะคะ มีสภาวะการเงินหรือสภาวะการงานบางอย่างที่คู่ของชาววันศุกร์จะต้องเข้าไปแบกรับนะคะ แต่มันก็ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีได้ ดูเหมือนว่าความตึงเครียดในด้านของความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นนะคะ ในสภาวะของตัวคนรักและคู่ครองของชาววันศุกร์นั่นเองนะคะ อาจจะมีความกังวลในด้านของการเงินในบางเรื่องนะคะ มีเรื่องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง มีในเรื่องของการแบกรับปัญหาหรือการต่อสู้ปัญหาเพียงลำพังนะคะ โดยที่เรียกว่าคนอื่นๆก็ทิ้งให้เขาเนี่ยต้องรับผิดชอบเรื่องราวต่างๆ มันก็เลยทำให้เขาเกิดความรู้สึกอึดอัดและเกิดความเครียดไปบ้าง มันก็เลยส่งผลทำให้บรรยากาศความรักในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันไม่ค่อยสดใสนักนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ Knight of Swords Two of Cups Four of Cups Knight of Wands และ Two of Pentacles ค่ะ อ่า บรรยากาศความรักถึงแม้ว่าจะดูไม่ค่อยหวานชื่น ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ เพราะมันมีปัญหามีอุปสรรคให้ต้องฝ่าฟัน แต่ลึกๆในใจก็ยังคงรักกันดีนะ ยังคงมีความรู้สึกที่อยากจะเติมเต็มกันและกันอยู่ แต่ด้วยบรรยากาศในด้านของหน้าที่การงานและการเงินที่มันตึงเครียดอยู่ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกเพิกเฉยหรือนิ่งเฉยกับเรื่องราวของความรักไปได้บ้างนะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะ ช่วงสุดท้ายปลายๆของปักมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันติดติดขัดขัดอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคให้คุณต้องฝ่าฟันในช่วงต้นเดือนนะคะ ช่วงประมาณสัก ครึ่งเดือนหลังไปแล้ว มันก็จะค่อยๆคลี่คลายขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังจะผูกพันกันนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอยู่ แต่บางครั้งก็อาจจะมีบ้างนะที่อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ เนื่องจากการรับมือกับปัญหาสารพัดสารพันที่เข้ามาในช่วงพีเรียดนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอให้คุณทำใจร่มๆเย็นๆนะคะ คู่กันอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็มองให้เห็นปัญหาที่แท้จริงว่าเราไม่ควรเอาเรื่องอื่นๆมาทะเลาะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจืดจางลงนะคะ ปัญหาอยู่ส่วนปัญหา อย่าเอาปัญหาเข้ามาเพื่อที่จะมาเป็นตัวเขาเรียกพาน พานกับคนรักและคู่ครอง มันก็จะทำให้อารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ดูย่ำแย่จนเกินไปนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าไพ่ Romance Angel นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรอีก ในความสัมพันธ์นี้ให้มีความหวานชื่นต่อกัน Financial and Career ค่ะ Finance นะคะ เออ เรื่องของการเงินและเรื่องของอาชีพมีผลค่ะ มีผลต่อความรักของคุณณขณะนี้นะคะ อืม Engagement Engagement ก็จะเปรียบได้กับพวกคำมั่นสัญญานะคะ อ่ะ คำมั่นสัญญาอะไรที่เขาเคยสัญญากับคุณไว้ มันก็ยังคงยึดโยงอยู่อย่างนั้นนะ มันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ และ Romantic feeling ค่ะนะคะ Your feeling are real and worth exploring นะคะ มันคุ้มค่าที่คุณได้ค้นพบนะ ความรู้สึกโรแมนติก หรือความรู้สึกที่มัน in love กันเนี่ย บางทีคุณอาจจะเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็มันก็ห่างหายกันไปจาก วันเวลาที่ได้คุ้นชินกันมากขึ้น อารมณ์เหล่านี้มันก็ค่อยๆจืดจางลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ โดยที่เราไม่พยายามจะไปทะเลาะกัน หรือพยายามจะหงุดหงิดใส่กันด้วยเรื่องของการเงินนะคะ Love yourself first ค่ะนะคะ การรักตัวเอง มันก็เป็นแรงดึงดูดอย่างหนึ่งนะ เพื่อที่จะนำให้ความรักเนี่ยนะคะ กลับเข้ามาโรแมนติกกันได้อย่างเก่านะคะ passion การรักตัวเองคุณจะใส่ใจและดูแลตัวเอง คุณจะไม่ปล่อยปละละเลยตัวเองนะคะ ถ้าคุณใส่ใจดูแลตัวเองดี ทั้งของตัวคุณแล้วก็ทั้งของคู่ของคุณ ทั้งสองคนมันจะมีแรงดึงดูดกันเข้ามาอีก passion กลับมา romantic feeling ก็จะกลับมา เพราะฉะนั้นนะคะ ใน period นี้สำหรับคนคบกันนะคะ แนะนำว่าให้คุณกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาดูแลการแต่งตัวนะคะ บางครั้งนะคะ อาจจะมีปัญหาในด้านของการเงินเข้ามาบ้างนะคะ ก็เอาปัญหานั้นนะพับเก็บใส่ใต้พรมไว้ก่อน เวลาเจอเจอกันให้พูดจาดีๆใส่กันนะคะ เพื่อดึงเอาความโรแมนติกเข้ามานะคะ การเป็นตัวของตัวเองในที่นี้คือความเป็นธรรมชาติ อาจจะได้จากอะไร ได้จากคำพูดคำจาก็ได้ หรือได้จากการแต่งเนื้อแต่งตัวที่ดูดีอยู่เสมอ มันก็จะสร้างแรงดึงดูดที่ดีให้กลับเข้ามาหากันได้นั่นเองนะคะจบแล้วสำหรับคนที่มีคู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยนะคะ มาดูซิว่าพลังงานความรักเป็นเช่นไรในสถานะของคนคบคนคุยกันเนาะ สำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ไพ่ใบแรกห้าดาบค่ะ Three of Wands ค่ะ Four of Cups Two of Wands Ace of Wands ค่ะ อ่ะ ถ้าดูจากสถานการณ์นะคะ ความรู้สึกของชาววันศุกร์ในสถานะนี้มันเต็มไปด้วยกับความรู้สึกที่เขาเรียกว่ารอคอยนะคะ รอคอยความรัก รอคอยการสื่อสาร รอคอยการเติมเต็มนะคะ ซึ่งในระหว่างที่คุณรอไปเนี่ย คุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็ ก็อาจจะทำอะไรที่มันแบบว่า ฆ่าเวลาไปด้วย อย่างเช่น การเปิดโอกาสคุยคนนู้นคุยคนนี้ไปอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะหลักใหญ่ใจความอะคนที่คุณรอก็คือคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนั่นแหละ คุณรอว่าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์มันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่เติบโตขึ้น เพราะดูเหมือนว่าพลังงานมันหยุดนิ่งไปนิดนึงนะคะ พลังงานมันอาจจะเป็นพลังงานของคนไกลที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ พอมันอยู่ไกลกันเกินไป มันก็มีช่วงเวลาที่ต้องรอคอย ความรักหรือความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวัง มันยังถูกไม่ไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะ คุณรอคอยการติดต่อจากเขา คุณรอคอยการสื่อสารจากเขาอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ระหว่างที่คุณรอการมาของเขา บางครั้งคุณก็รู้สึกเบื่อ ถ้าเกิดมันไกลเกินไป คุณก็อาจจะหาเรื่องคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้นะคะ เพื่อเป็นการแก้เหงานะคะ แต่จริงๆแล้วลึกๆคุณก็ยังอยากที่จะรอใครคนนั้นของคุณวันยังค่ำนั่นเอง อ่ะ มาดูสิว่า แล้วเขาคนนั้นของคุณเป็นเช่นไร Six of Cups ค่ะ Two of Pentacles Ace of Swords Three of Cups และ Six of Wands นะคะ ใจเขาอ่ะก็ยังอยากที่จะยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นะ ยังอยากคบอยากคุยกับคุณนะ แต่ดูเหมือนเขาติดปัญหาอะไรบางอย่างบางประการ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกอึดอัดไปนิดนึงนะคะ ใจเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็ยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ ยังมองเห็นว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แต่อาจารย์แพทย์มองว่าเขาก็น่าที่จะมีความสัมพันธ์เดิมๆอยู่ก่อนแล้วที่เขายังเคลียร์ไม่ลงตัวนะคะ มันก็เลยเกิดความรู้สึกที่มันอึดอัดเหมือนตัดสินใจอะไรยังไม่ได้นะคะ ก็โฮไว้ทั้งสองฝ่ายทั้งสองคนเลยนะคะ โฮคุณไว้ด้วยแล้วก็โฮพลังงานเก่าๆไว้ด้วยนะคะ ซึ่งยังไม่อยากที่จะตัดสินใจอะไรณขณะนี้นะคะ มันก็เลยอยู่ในสภาวะของรักเราสองคนสามคนอะไรประมาณนี้ แต่ก็มันมีโอกาสที่จะได้หวนกลับมาพูดคุยกันหรือสื่อสารกันพลังงานของเขาออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาดูซิว่าและแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรเจดค่ะ <laughs> Ace of Pentacles King of Cups King of Wands และ The Tower โอ้โห พลังงานมันดูอึดอึมครึมน่าดูเลยนะคะ อืม เขาอาจจะเงียบหายกับคุณนะ แต่ว่าการเงียบหายของเขาเนี่ย มันก็มีนัยยะนะ เขาเงียบหายไป เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะ อ่า ลบลืมหรือตัดรอนความสัมพันธ์ที่มีระหว่างคุณนะ เขาอาจจะนิ่งเงียบหายไปเพราะใช้ความคิดอยู่นะคะ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำยังไงดีกับชีวิต หรือจะทำยังไงดีกับอนาคตนะคะ เนี่ยในความสัมพันธ์ที่มีกับคุณมันก็ยังมีความผูกพันอันแน่นแฟ้น แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีเวลาที่ได้คุยกันนะคะ แต่มันเหมือนเป็นพลังงานซ้อนกันนะ เออ เพราะฉะนั้นเขาจะต้อง ผ่านการรู้ความรู้สึกที่มันก็เรียกว่า เจ็บปวดหรือพังทลายหรือความรู้สึกอะไรที่มันแบบจบสิ้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้น่าจะเป็นช่วงระยะเวลาเป็นรอยต่อที่เขาจะต้องจบสิ้นกับพลังงานเดิมๆ แต่ดูเหมือนว่ามันยังจบไม่ได้สักทีมันคาราคาซังนะคะ แต่ว่าในช่วงพีเรียดเนี้ยเขาก็น่าที่จะ เริ่มในการตัดสินใจอะไรได้บ้างละ ไพ่เดทเกิดขึ้น ไพ่ The Tower เกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวสารจากเขาแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ อยู่ๆเขาก็โผล่เข้ามาส่ง message มานะคะ ทำให้คุณรู้สึกดีได้นะคะ แต่จู่ๆเขาก็อาจจะหายเงียบไป ดูเหมือนพลังงานของเขามันยังไม่ stable สักเท่าไหร่ มันยังคงมีความรู้สึกอึดอัด และมีความรู้สึกเจ็บปวดที่เขายังไม่สามารถคลี่คลายปัญหาในตัวของเขาไปได้นั่นเองนะคะ อ่ะมาดูซิว่าพลังงานนี้นะคะ ไพ่ Romance Angel จะให้คำแนะนำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้ของชาววันศุกร์นะ To Love ค่ะ Reconciliation Release your ex Forgiving and learning Financial and Career โอเคนะคะ อ่ะ ไพ่ออกมาบอกว่านะคะ บางทีคนของคุณเนี่ย มันอาจจะติดค้างอยู่กับคนรักเก่า คนเดิมๆนะคะ ซึ่งความรู้สึกที่มีระหว่างคุณเป็นความรู้สึกที่จริงจัง เป็นความรู้สึกที่แท้จริง อาจจะเป็นความรักที่แท้จริงก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ยังคงติดกับพลังงานเดิมๆ หรือคนเดิมๆที่ยังไม่สามารถที่จะตัดออกไปได้นะคะ คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะต้องให้อภัยเขาและให้เวลาเขาหน่อย ที่เขายังตัดไม่ได้อาจจะมีเหตุที่มันจะต้องผูกพันกัน อย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือเกี่ยวกับเรื่องของการงานอะไรบางอย่าง ที่มันจะต้องเกื้อกัน หรือมันจะต้องเอ่อมีพันธะภาระที่มันยังไม่สามารถตัดกันได้จบนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะต้องมีการ release ก็คือการตัดจบกับพลังงานเดิมๆให้ได้เสียก่อน เขาถึงจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณได้อย่างจริงๆจังๆนะคะ แต่ที่ยังตัดไม่ได้ก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องของการเงินหรือเรื่องของอาชีพหรือเรื่องของการงานอะไรบางอย่างที่มันยังต้องทำร่วมกันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง เรียนรู้ที่จะต้องให้อภัยและให้เวลาเขานะคะ ถ้าคุณให้อภัยให้เวลาและสามารถที่จะรอคอยเขาต่อไปได้ ความรักที่แท้จริงและคนจากอดีตได้รีเทิร์นกันกลับมาเพื่อพบปะเจอเจอกัน มันก็จะเป็นการคุ้มค่าที่คุณจะได้รอคอย เมื่อเขา ตัดพลังงานเก่าๆนั้นออกไปได้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ เหลือเป็นตัวจริงของกันและกันนั่นเองนะคะสำหรับคนคบคนคุย เพราะฉะนั้นใน period นี้ก็เป็น period ที่คุณอาจจะต้องอดทนแล้วก็เรียนรู้ แล้วก็ให้อภัยเขา ให้ได้นะคะ มันก็จะสามารถที่จะ ใช้เวลาต่อกันไปได้อีกนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนคบคนคุย เดี๋ยวเราไปเจอกับคนโสดกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานความรักของคนโสดเป็นเช่นไรค่ะ เก้าดาบ Ten of Cups Ace of Swords Four of Cups และ Nine of Pentacles ดูเหมือนว่ามันเป็นพลังงานแห่งการคาดหวังและรอคอยคนที่เขาจะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณนะคะ ซึ่งคุณก็รอคอยมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ในเดือนนี้คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความเครียด ความกดดัน หรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องฝ่าฟันนะคะ รวมไปถึงปัญหาจากคำพูดของคนหลากหลายที่จะเข้ามา คอยที่จะแบบสืบส่อง สืบข่าวอะไรประมาณนี้ว่าเออคุณมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วหรือยัง อาจจะเป็นคนรอบข้างที่อยากจะรู้เรื่องของคุณไปซะหมดทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ บางครั้งก็อาจจะแบบว่าเอาคุณโดนเอาไปเป็นขี้ปากของคนอื่นนะคะ ให้คนอื่นเขาคนอื่นเขาชอบพูดพูดถึงอะไรประมาณนี้ แต่ขอให้คุณอย่าได้สนใจค่ะนะคะ อย่าได้เอาคำพูดของคนอื่นมาเครียดให้ปวดหัว เพราะดูแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณรอคอยมันมี ไม่ใช่ว่าไม่มี เพียงแต่ว่าวันเวลาและโอกาสมันอาจจะยังไม่เอื้ออำนวยมากเท่าไหร่นั่นเองนะคะ คุณก็เลยได้แค่เป็นความคาดหวังอยู่ในใจ ถึงความสุข ถึงความรักที่เขาเรียกว่าจะเติมเต็มกันและกันได้อย่างลงตัวนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาดูว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มันจะมีความรักหรือมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือไม่นะคะ สี่ดาบค่ะ Princess of Wands ค่ะ King of Pentacles แล้วก็ Knight of Chalices The Magician ค่ะ ถ้าถามว่ามันมีใครเข้ามาให้ความสนอกสนใจคุณไหม มองว่ามีนะ แต่เป็นคนที่เก็บรักษาความรู้สึกอย่างค่อนข้างแนบเนียนนะคะ เขาก็แค่รู้สึกภายในใจนะคะ รู้สึกกับคุณหรือว่าเป็นความรู้สึกที่ดี แต่เขาจะไม่เปิดเผยความรู้สึกนั้นออกไป คุณอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวเลยก็ได้ว่ามีคนให้ความสนใจคุณอย่างเงียบๆนะคะ โดยที่ไม่แสดงตัวออกไป แต่เขาก็จะคอยช่วยเหลือคุณนะคะ แบบทางอ้อม คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าดูจากบุคลิกแล้วเขาเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเฉยๆ เป็นคนไม่ค่อย take action อะไรเลย คุณแทบจะไม่รู้ความรู้สึกของเขาเลยก็ว่าได้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกดีกับคุณ หรือว่ารู้สึกชอบคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องอืมใช้ความสังเกตหรือใช้เซนส์ของตัวเองอย่างมาก เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกอย่างแนบเนียนเลยทีเดียวนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วพลังงานความรักนี้มันจะมีเกณฑ์พัฒนาต่อยอดไปได้หรือไม่นะคะ แปดเหรียญค่ะ ราชินีถือไม้เท้า สองเหรียญค่ะ The Star โอ้ Ten of Cups นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ ถ้าคุณรู้สึกได้นะคะว่า เพื่อนหรือคนรอบข้างหรือคนที่คุณแบบ เซนส์คุณบอกเนี่ยนะ คุณสามารถที่จะ take time หรือใช้เวลากับเขาได้นะ อืม เพราะดูแนวโน้มมีความสัมพันธ์ เป็นมีความสัมพันธ์ที่พัฒนา นะคะ อาจจะรู้จักกันจากเพื่อนนะคะ หรือทำงานร่วมกัน มันมีความมั่นคงในความรู้สึก มันไม่ใช่เป็นความรู้สึกที่มาแบบปุ๊บว่าบ นะคะ มาปุ๊บแล้วก็ไปปั๊บ ไม่ใช่ มันจะค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละนิด เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ดูหวือหวาในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เขาเป็นคนนิ่งๆเฉยๆเงียบๆ ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่เขามีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ ช่วยเหลืองานของคุณได้ดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างสมถะหน่อย ชอบเข้าวัด ชอบทำบุญ หรืออะไรต่างๆนานา คุณจะเจอคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนอบอุ่นน่ะ อืม นะคะ โอกาสแห่งการพัฒนามันมีนะคะ อยู่ที่ว่าชาววันศุกร์ในสถานะคนโสดเนี่ย คุณเปิดใจ กว้างพอหรือเปล่า ที่จะเรียนรู้ในทุกๆแง่มุมนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นขึ้นทีละ step ทีละ step แล้วมันจะค่อยๆมั่นคงขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด จนถึงขั้นที่แบบว่า มีกันและกันในหัวใจแล้วคุณถึงจะเพิ่มเริ่มรู้สึกตัวและเขาก็จะเริ่มรู้สึกตัวว่าเออรู้สึกดีต่อกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้อาจจะใช้เวลาสักหน่อย แต่ว่ามันจะเป็นไปอย่างช้าๆ แต่ทว่ามั่นคงนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูซิ ไพ่ Romance Angel จะให้คำแนะนำอะไรอีกนะ Is it safe for you to love? อืม มันเป็นเรื่องที่ปลอดภัยสำหรับคุณที่จะรัก Very soon ในเร็ววันนี้ โอ้ยโย Getting to know each other นะคะ ให้เรียนรู้กันและกันให้มากขึ้น Reconciliation คนใครบางคนจากอดีตได้กลับมา Pay attention to the red flag นะคะ อืม ไพ่ออกมาบอกว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณจะได้เจอคนที่เคยมีจิตผูกพันกันมาก่อนนะคะ ในอดีตนะคะ แล้วก็ค่อยเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ เขาบอกว่าให้ดูสังเกตนะคะ สังเกตสัญญาณเตือนต่างๆที่จะออกมาทำให้คุณรู้สึกได้ว่าคนคนนี้รู้สึกดีกับคุณนะคะ ในเร็ววันนี้คุณจะรู้จักกันและกันได้มากขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณที่จะรักอย่างทีละ step ทีละ step นะคะ เพราะมันจะทำให้ความรัก และความปรารถนาของคุณค่อยๆเพาะบ่มไปทีนิดทีนิดจนถึงขั้นมั่นคงนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนโสดใน period นี้นะคะ อาจารย์แพทย์สรุปให้ว่าคุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามา แต่เข้ามาอย่างเพื่อน เข้ามาอย่างมิตรภาพที่มาแบบเฉยชาและนิ่งเงียบนะคะ และจะค่อยๆเติมเต็มคุณไปทีนิดทีนิดโดยที่คุณไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวปุ๊บคุณก็เริ่มรู้สึก อินเข้าไปแล้วนะคะ มันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกชอบเขาแบบ รักซึมลึกอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันเติบโตต่อไปได้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณเปิดใจเรียนรู้กันและกันได้มากพอหรือไม่นั่นเองนะคะ ให้สังเกตสัญญาณเตือนรอบๆข้างเอาไว้ให้ดี ว่าสิ่งที่เขาทำบางครั้งบางอย่าง มันทำเพื่อคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าทำเพื่อคุณนะคะ และคุณรู้สึกได้ว่าเออเขารู้สึกดีกับคุณ เหมือนกับที่คุณรู้สึกดีกับเขา ก็สามารถที่จะเปิดใจคุยกันได้นะคะ ในเร็วๆวันนี้คุณก็จะได้รับรู้ความเป็นไปทีละ step ทีละ step ของคนที่เข้ามาในอนาคตนั่นเองค่ะ จบแล้วสำหรับคนโสดนะคะ หากชอบการอ่านไพ่ของอาจารย์แพทย์ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาเสนอให้เป็นประจำทุกวันนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์แพทย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ